สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์จ้าทุกคน วันนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ ฝนตกรินนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่น้องวัสดุจ้า นี่นะคะจะเป็นบรรยากาศด้านหลังของร้านนะคะ อันนี้คือ ไม่ใช่ด้านหลังของร้านสิ ด้านหลังของแม่ค้านะคะ <laughs> อันนี้คือหน้าร้านนะคะ ทุกคน ก็ตกประมาณนี้จ้า ฝนตกรินนะคะ ฝนตกปรอยๆ จ้า เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆ ไปดูการเทเสานะคะ ฝนตกเราก็ไม่กลัวจ้า ไปกันเลย นี่นะคะก็เป็นการเทเสาหน้า 7 นะคะ วันนี้นะคะก็จะมีหน้า 7 หน้า 4 หน้า 5 นะคะ วันนี้ไม่ได้เทนะหน้า 6 นะคะ ดู เสาหน้า 7 เมตร 50 วันนี้เทครบหมดแล้ว หน้า 7 สี่ต้น ใช่แต่หน้า 7 บ่ใหญ่แหวงมานี่ โอ้ กับหน้า 4 โอ้ หน้า 4 ก็มี หน้า 4 หน้า 4 สี่ต้น อีหยัง ตรงโรงโม่ปูนนะคะ เรามีหลังคาแล้วจ้า ไม่กลัวแล้วนะคะ ฝนตกแดดออกนะคะ สามารถเทเสาได้แบบสบายๆ เลยจ้า บรรยากาศหน้าร้านของเราจ้า ค่อนข้างเละอยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ